สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสจัดเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมศักยภาพและสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นในการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมการบริโภคบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างยั่งยืนในพื้นที่ภาคกลางโดยมีตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนักวิชาการผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศเข้าร่วมเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแสดงผลงานต้นแบบของการควบคุมการบริโภคยาสูบอย่างมีประสิทธิภาพในระดับพื้นที่โดยดร.นิสา
สร้างนโยบายชุมชนปลอดบุหรี่ค่ะผลงาน เมื่อผลิตสื่อและติดป้ายรณรงค์ ฝ่ายเพื่อดำเนิน การควบคุม
รัตนดิลก ณ ภูเก็ตผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนัก3สสสกล่าวว่า
วันนี้นะคะเป็นเวทีที่เราจัดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ค่ะรอบนี้จะเป็นรอบของที่หลักที่เป็นพื้นที่ภาคกลางนะคะแล้วก็มีบางส่วนที่มาจากภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะหลักๆเนี่ยอยากที่จะให้ชุมชนท้องถิ่นนะคะได้เห็นตัวข้อมูล ได้เห็นตัวปฏิบัติการนะคะแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันว่าหลังจากที่เราไปทำงานในการเติมความเข้มแข็งของพื้นที่เองเนี่ยมีการทำงานลักษณะของมีแม่ข่ายมีเครือข่ายแล้วก็กำหนดว่าเราจะทำเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่างนะคะมีการทำเรื่องของข้อมูลมีการทำเรื่องของนวัตกรรมมีการทำเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็หนึ่งในประเด็นของการขับเคลื่อนนะคะเราชวนให้กับท้องถิ่นที่เป็นแม่ข่ายที่เป็นเครือข่ายเนี่ยกำหนด1ประเด็นก็คือ1ในเรื่องของยาสูบแล้วก็อาจจะพ่วงนะคะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่เข้ามาซึ่งตอนนี้เป็นสถานการณ์สำคัญที่เข้ามากระทบกับกลุ่มเด็กเยาวชนหลังจากที่ดำเนินโครงการเรื่องของตำบลสุขภาวะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะวิถีต่างๆของชุมชนเนี่ยในการทำงานนะคะก็จะติดกับวัฒนธรรมประเพณีต่างๆแล้วเขาจะประยุกต์นะคะว่า แล้วมันมีสถานการณ์ที่เข้ามาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าค่ะจะสังเกตว่าตอนนี้มีข่าวมากเลยค่ะว่าเด็กเยาวชนอายุน้อยๆค่ะอันนี้ข่าวกำลังมาอยู่นะคะว่าเสียชีวิตหรือว่ามีวัฒนธรรมที่แบบถ้าไม่ทำเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนจะไม่ยอมรับหรือว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันดีหรือว่ามันให้โทษบุหรี่ไฟฟ้านะคะให้โทษน้อยกว่าบุหรี่ทั่วไปอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดเราเองอะค่ะหนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นภารกิจหลักเองเขาทำเรื่องของการบริการสาธารณะแต่บางท้องถิ่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดึงมาเป็นประเด็นสำคัญแต่พอเราชวนกันมาทำแล้วก็ เป็นภารกิจหลักของสสเองอะค่ะว่า ขอว่าถ้าท้องถิ่นจะทำงานเรื่องของการเติมความเข้มแข็งของพื้นที่แล้วเนี่ยขอให้เรื่องนี้เป็นแบบเป็นหมุดหมายสำคัญเพราะฉะนั้นเองอะนายกท่านปลัดท่านหัวหน้าสำนักปลัดหรือว่าแกนนำต่างๆค่ะพยายามที่จะชวนชุมชนแล้วก็ชวนแกนนำต่างๆเนี่ยกระตุ้นว่าจากข้อมูลเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบุหรี่หรืออะไรเงี้ยเริ่มเข้ามาแล้วรวมถึงสารเสพติดเองก็เข้ามาพอเข้ามาแล้วทำยังไงดีอ่ะงั้นก็ชวนกันว่ามาทำแผนมาชวนคุยแล้วก็อาจจะบรรจุเป็นข้อบัญญัติเทศบัญญัติแล้วก็วางงบประมาณเป็นประเด็นสำคัญนะคะก็เลยคิดว่าเวทีวันนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดอีกในอีก3ภาคค่ะคิดว่าจะเกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนแล้วก็จะเกิดกระบวนการเป็นเครือข่ายเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้วิชาความรู้นะคะจากภาคีเครือข่ายเช่นมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แล้วก็ภาคีเครือข่ายเลิก สายด่วนเลิกบุหรี่1600หรือว่า ผู้เชี่ยวชาญคุณหมอหลายๆท่านนะคะใช้กระบวนการในวันนี้ค่ะ benchmarking ต่างๆเนี่ยชวนแล้วก็เชียร์นะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้เกิดการฝังเป็นวิถีวิธีในการทำงานของชุมชนท้องถิ่นของพวกเราอะค่ะ